หนึ่งในภูมิปัญญาของชาวตันหยงโปเหมือนกันเมื่อกี้ก็แอบได้ยินตำนานของพี่ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะว่า มีอะไรนะครับ เด็ก
เด็กตกเรือ
ที่ ตกเรือแต่ ตกอยู่ในหมวกตูดง
ตกอยู่ในหมวก
แล้วก็มีชีวิตรอดนะครับที่ก็มี
เด็กตกเรือแล้วตกอยู่ในหมวกแล้วมีชีวิตรอด
อันนี้เราก็เพิ่งได้ยินเนาะ
จ้า
ทีนี้เรามาดูกันว่าหมวกตูดง ทำมาจากอะไรบ้างแล้วก็มีส่วนประกอบที่สำคัญคืออะไรบ้างเดี๋ยว อันนี้จะขออนุญาตนะครับแนะนำท่านครับ
ทำไมถึงต้องมีหมวกตูดงคะพี่น้อย
ครับสวัสดีครับ หมวกตูดง โดยปกตินะครับเป็นภูมิปัญญา ของชาวตำบลตันหยงโปแขนงหนึ่งนะครับ ซึ่ง ประโยชน์นะครับประโยชน์ของหมวกตูดงก็ใช้ในการบังแดดนะครับแล้วก็บังฝนได้นะครับ เนื่องจากว่า ใบจากมีความคงทนนะครับ ใบจากนะครับนอกจากประโยชน์ในการมุงหลังคาแล้วเราก็สามารถนำมาใช้ทำหมวกตูดงนะครับ ซึ่ง ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ก็ วันนี้ก็ขอแนะนำวิทยากรของเราก่อนนะครับสองท่านนะครับ ท่านแรกคือคุณศรีอีชะพรหมเมืองนะครับ เป็นวิทยากรท่านแรกของเรานะครับ แล้วก็ท่านที่สองที่มาให้ความรู้ของเราคือคุณ ชะเหลิมเป่งนะครับ ที่สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของตำบลตันหยงโปของเรา แล้วก็จะเป็นการ สืบทอดนะครับ รุ่นต่อรุ่นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับ การทำหมวกตูดงนับวันที่จะ ลดน้อยถอยลงนะครับสำหรับ การสื ทอดวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับ สำหรับการทำหมวกตุดงนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็จะมาแนะนำในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะครับ ที่สามารถหาได้ในท้องถิ่นนะครับ ก็หนึ่งเป็นใบจากนะครับที่เรา
ไหนครับใบจากใบจาก
นะครับใบจากนะครับ เป็นวัสดุที่เราสามารถหาได้ในท้องถิ่นของตำบลตันหยงโปของเรานะครับ
ก็คือต้นจากใช่ไหมคะ
ต้นจากนะครับ
ใบจากค่ะพี่
เอาแต่ใบมา
ครับ
เอาแต่ใบ
ใบนะครับที่ไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่เกินไปนะครับ ในการทำหมวกนะครับ
อ๋อ อันนี้แก่แล้วใช้ไม่ได้ไม่อ่อนเกินไปไม่แก่เกินไปจ้ะใบจากแล้วอะไรอีกจ้ะพี่
นะครับ อย่างที่สองคือเชือกนะครับ จะเป็นเชือกไนล่อนนะครับ ที่
อ๋อ
มาใช้ในการเย็บ
นู่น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 น้องเตาเชือกไนล่อนมา
เชือกนะครับ
เชือกไนล่อนโอเค
เชือกนะครับที่ใช้ในการเย็บ อย่างที่สามเข็มนะครับ เข็ม
เชือกแล้วก็มีเข็ม
ที่ เนี่ยเข็มนะครับ ที่ใช้ในการเย็บแล้วก็ใช้เชือกไนล่อนนะครับ ร้อยเข้าไปแล้วก็เย็บนะครับ แล้วก็อย่างที่ สามนะครับ จะ
ไม้จิ้มฟัน
ไม้จิ้มฟันนะครับ
เอามาทำไมคะคุณพี่ไม้จิ้มฟัน
อันนี้ไม่ได้เอามาจากเรือรบนะครับ
เอามาใช้ในการเวลาเย็บนะครับก็จะร้อยไปก่อนนะครับร้อยแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรล็อกไว้ก่อนใช่ไหมครับจะล็อกไว้ก่อนแล้วก็เสียบใบจากเข้าไปนะครับ
เอามาทำอะไรครับ
แต่ก่อนเห็นว่าก็จะใช้ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่เหลามานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้สะดว
เดี๋ยวนี้สะดวกเนาะ
กนะครับ
เอามาจิ้มฟันง่ายกว่า
ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ แล้วก็อย่างที่สี่นะครับกรรไกรนะครับกรรไกร นะครับ เพื่อใช้ในการคีบเวลาตอนที่ว่า ทำเสร็จใช่ไหมครับ
ตัดไอ้ตรงนี้ลิง
ตัด ขอบขอบอย่างที่ห้านะครับ
จ้ะ
เพื่อความสวยงามนะครับ ก็จะมีผ้านะครับ จะมีผ้ามาร้อยในของ
ผ้าคุ้น
ผ้า ด้านข้างนะครับ
ผ้าเก็บริม
เก็บริมแล้วก็ใช้ในการผูกนะครับ แล้วก็ อย่างที่หกมีอะไรอีกไหมครับ อย่างที่หก
อย่างที่คนทำครับ
คนทำนะครับ
คนทำ
ใช้คนทำนะครับ
ถ้าไม่มีคนทำนี่ก็ไม่ได้เลยนะ
ก็จะ ของสมัยโบราณนะครับ ก็จะใช้ชันนะครับ ใช้ชันเขาเรียกชันเรือใช่ไหมครับ มาเคี่ยวแล้วก็มาเคลือบนะครับ เคลือบเพื่อว่าจะไม่ให้น้ำเข้า ไม่เข้าไปด้านในนะครับ ที่ว่ามีตำนานของที่ว่าเด็กตกเรือนะครับ แล้วก็ใช้หมวกตุดงนะครับอันนี้เป็นภูมิปัญญาของชาวตำบลตันหยงโปเวลาออกเรือนะครับ สมัยโบราณ ก็จะไม่มีอะไรไม่มีทุ่นไม่มีอะไรก็ใช้เรือแจวนะครับ เวลาเรือเกิดล่มเกิดอะไรขึ้นมาก็แค่หงายขึ้นมา เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเคลือบที่ชันไว้แล้วนะครับ น้ำจะไม่เข้าพอน้ำไม่เข้าก็สามารถที่ว่าจะช่วยตัวเองได้ในการที่ว่าตกน้ำนะครับ เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นชูชีพของคนสมัยก่อนใช่ไหมครับ
เป็นชูชีพนะครับ ที่เป็นภูมิปัญญานะครับ
อ่ะเดี๋ยวอย่าง
อ่ะเราเริ่มทำกันดีกว่า
แล้วก็
แล้วก็อะไรอีกคะพี่
อุปกรณ์ครบแล้ว
คง อุปกรณ์ครบแล้วนะครับ
เดี๋ยวลงมือทำกัน
อุปกรณ์ เราลงมือทำกันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนี่
เริ่มต้นเนี่ย
พี่แม่ปันก็ต้องไปนั่งสาธิตด้วย
พี่ปังจะต้องไปนั่งสาธิตด้วยมาทำยังไงให้มันสวยออกมาอย่างนี้คะโกติ
ตัวจี้บอกว่าให้ตัวจี้ทำเอง จะได้สวยแบบนี้
โตจิสอนโตจิสอนหนึ่งเอาใบจักสองใบค่ะ เอาสลับหัวสลับหางก่อนนะคะใบจักสองใบสลับหัวสลับหางค่ะ หลังจากนั้นกลัดตรงไหนคะโตจิ โตจิอย่าเร็ว เดี๋ยวเบ <laughs> เอาค่ะเอากลัดหัวนะคะเห็นไหมคะอันนี้คือกลัดหัวค่ะโตจิกลัดหัว แล้วก็ยังไงต่อคะโตจิเอาอันนี้ค่ะเข็มกลัด ไม้จิ้มฟันนะคะ กลัดหางค่ะโตจิ
เอาไม่ใช่ครับพี่
เอาไม่ใช่เหรอคะเอาค่อยๆกลัดค่ะเอาแล้วยังไงต่อคะโตจิ
ไม่ใช่ครับ
เอาแล้วก็
ประมาณ
นี่แบ่งระยะแบ่งระยะหมวก
เอาหันค่ะ
แบ่งระยะแบ่ง
เอาอย่างนี้ค่ะตากล้องคะมาดูโตจิเลยดีกว่าค่ะ
ลักษณะพี่แม่ปางไม่ผ่าน
ค่ะอ๋อนี่มันเริ่มจากอย่างนี้เหรอคะโตจิเอาหนึ่งค่ะเอาไหม แล้วยังไงต่อคะโตจิอ่ะ อันนี้ตอนนี้เราเท่ากับว่าเราได้โดมแล้ว
ตรงหัวและส่วนหัว
เราได้หัวแล้วอ่ะโตจิ
สอดไปหนึ่งอันครับ
หนูมองยังไงมันก็ยังไม่น่าจะเป็นเอาอะไรคะ
เราปรังโอกันนะ
เอาออกเอาออกเอาของหนูสวยค่ะ
อ๋อ
เอาของหนูใช่ไหมคะอึ๊บค่ะโตจิใช้วิธีการสอดนะคะน้องชาวคะ
สอดแล้วก็สานครับ
สอดแล้วก็สาน นี่เป็นการเรียกว่าใช้ภูมิปัญญาจริงๆเลยเนาะโตจินี่ใบเท่าไหร่ได้คะโตจิถ้าโตจิขาย60 บาท
60 บาท
อันนี้มันคือไม่ใช่อะไรนะ60 บาทนี่คือแบบโอ้โหคือแบบว่าเรียกว่า
คือถามว่าราคาถูกไหมคือแต่ว่าพอมานั่งดูตอนที่เขานั่งทำอะครับคือเราพยายามจะทำแล้วเราทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ซื้อเถอะครับง่ายกว่า
นู่น กว่าสามารถใช้ได้นานนะคะจากเขียวๆอย่างเงี้ยใช้ได้จนแห้งเลยใช้ได้จนแบบว่า
อันนั้นเป็นรุ่นที่ ผ่านการประดิษฐ์ประดอยไปแล้วก็ใช้งานมาสักระยะหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจากเขียวๆเนี่ยครับมันก็จะกลายเป็นสี อะไรที่น้ำตาลเนาะ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลอันนี้ใช้ได้นานนะครับ
แห้ง ใช้ได้นาน
ก็เหมือนกับจากที่เอาไว้มุงหลังคาบ้านอันนั้นก็นานเหมือนกัน
อ๋อนี่คือ ไม้จิ้มฟันนี่คือจะขัดไปเรื่อยๆอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะโตจิคือ โตจิก็จะสอดอย่างนี้สอดไปเรื่อยๆสอดไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้เมื่อกี้จาก2ใบนั้นนะคะ2ใบนั้นก็เริ่มมี
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเล็กๆแล้ว
แล้วก็เป็นหก
เสมือนหนึ่งจะง่ายนะคะ
ดูง่าย
เพราะท่านผู้
ดูง่าย
ชมค่ะถ้าท่านผู้ชมอยากได้หมวกตูดงไปใส่เก๋ๆนะคะท่านผู้ชมต้องมาที่ตันหยงโปเท่านั้นนะคะใบละ60 บาทและที่สำคัญท่านผู้ชมจะได้ทำหมวกใบเดียวในโลกด้วยเป็นหมวกที่มาจากฝีมือของท่านผู้ชมเองเลยนะคะมาติดต่อที่อบต.ตันหยงโปก็ได้นะคะก็ถามว่าตอนนี้หมวกซื้อที่ไหนก็ได้แต่หมวกตูดง
ได้ครับ แต่หมวกตูดง ต้องตันหยงโปครับ
เราอยากจะได้ขอบได้ลายแบบไหนก็คือได้เลย นี่ท่านผู้ชมดูนะคะว่าเริ่มจากแค่นี้ จนกระทั่ง
สองใบ
ใหญ่เท่านี้ มันจะ เขาเรียกว่าอะไร
ต้องใช้ความพยายาม
มันจะต้องใช้ความพยายามขนาดไหน
และความชำนาญเป็นอย่างสูงครับ
และที่สำคัญการคัดเลือกใบจากแต่ละใบเพื่อจะมาสอด
ใช่ครับ
สานให้มันลงตัวนะน้องชาวเนาะ
ใช่ เนี่ยก็เป็นภูมิปัญญาโดยแท้นะครับ
จ้า อ่ะ
ไม่ใช่ใบจากอะไรก็ได้ด้วย
ไม่ใช่ใบจากอะไรก็ได้ใบ
ต้องใบจากตันหยงโปเท่านั้น
ใช
อันนี้ก็โม้ไป
่ นะคะมันต้องเป็นใบจากตันหยงโปเท่านั้น ที่ตั้งอยู่ข้างๆนั่นก็อะไรคะกะขา
นี่ลูกใบจาก
ลูกของใบจากกินได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
กินได้และอันนั้นข้างบนคืออะไรคะกะที่หัวกะ
นี่ดอก
อ๋อ
และนี่ลูกอ่อน
อ๋อลูกอ่อน
อ๋อ
อัน
ลูกอ่อนยังไม่แกะ
นี้ยังไม่มีไม่กินยังกินไม่ได้นี่น่าจะ
หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นลูกจากอันนี้ลูกจากที่แท้จริงครับเราเคย
ค่ะ
ลูกจาก
เห็นแต่เม็ดขาวๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนั้นคือแกะแล้ว
แกะแล้วอันนี้ยังไม่แกะครับ
แปรรูปแล้ว
ดังนั้นถ้าเขาขาย5 บาท10 บาทนี่อย่าไปต่อนะครับกว่าจะได้มานี่ลำบากมาก
ค่ะ ภายในจะเป็นอย่างนี้อ่ะ นี่ค่ะเราย่นระยะเวลาให้ท่านผู้ชมนะคะจากประมาณอย่างนี้ค่ะที่โตจิทำนะคะที่โตจิทำมาถึงที่กะเขาจะเป็นยังไงคะ ก็จะเป็น
อันนี้เกือบสำเร็จรูป
เกือบสำเร็จรูปท่านผู้ชมค่ะมาดูใกล้ๆค่ะมาดูใกล้ๆเขาจะยึดด้วยไม้เข็มกลัดเห็นไหมคะเขาจะยึดด้วยไม้เข็มกลัดหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้ อวนหรือว่าเอ็น เชือกเนี่ยค่ะ
เชือกไนลอน
เชือกไนล่อนเนี่ยค่ะยึด เย็บแล้วมันจะต้องใช้แรงมากๆเลยอะค่ะนี่ค่ะข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะสานทบไปทบมาสานทบไปทบมาจนกระทั่งเรียกได้ว่า มาเป็น
อันนี้เป็นใบสำเร็จรูปที่
นี่เป็นใบสำเร็จรูป
ตกแต่งมาเรียบร้อยด้วยความสวยงามนะครับ
เพื่อความสวยงามค่ะ
เราจะสังเกตว่าทำไมเขาใช้ เป็นเชือกไนลอนแทนที่จะเป็นด้ายธรรมดาเพราะว่าอันนี้มันจะอยู่ได้นานมาก
นี่มาดูวิธีการเย็บนี่โตจิจะเริ่มเย็บให้เราดูแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ต้องเอาเข็มแต่ละอันนะคะ ผสานแล้วก็แทงลงไปให้เรียกว่า ปักลงไปให้ได้ความสวยงามด้วยแล้วก็ได้ความแข็งแรงทนทานด้วยนะคะ
จริงๆวิธีการเย็บเนี่ยไม่ใช่จะเย็บตรงไหนก็ได้นะครับสังเกตว่าเขาจะมีการ เย็บตรงระหว่าง ใบต่อใบอะครับ
ก้านระหว่างก้านให้มันอยู่
แล้วก็จะเย็บต่อกันไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดเย็บไปเฉยๆเนี่ยมันอาจจะมีการหลุดได้
จ้ะ
เมื่อกี้เราก็แอบสังเกตเนาะ จะเย็บยังไงเนาะ
ใช่
เหมือนจะเย็บธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาครับ
โอเคล่ะวันนี้เราก็ได้หมวกตูดงคนละใบแล้วเนาะอ่ะ
เดี๋ยว
อันนี้ไง
อย่าเนียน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 ให้น้องด้วย
เนียนเอาไป เราเป็นพรีเซนเตอร์ หลังจากที่เราใส่หมวกตูดงแล้วสวยงามงดงามค่ะ
ทำไมของเราใบใหญ่อะพี่
ก็นาตัว นะคะ
มันอยู่ที่ใบ
มันต้องอยู่ที่ใบด้วยนะคะวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณค่ะเดี๋ยวผอ.พี่น้อยจะเสริมอะไรไหมคะพี่น้อย
อยู่ที่ใบด้วย เดี๋ยวดูก่อน คืนก่อนไหม
คืนก่อนเอาไหมเอาใส่พร้อมกัน3 คนเอาใส่พร้อมกัน3คน
ใส่พร้อมกัน
ค่ะ ค่ะวันนี้ท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะได้หมวกตูดงนะคะก็ติดต่อองค์การบริหารส่วนตำบลตันหยงโปได้นะคะ60 บาทค่ะ60 บาทจะส่งนัดรับในเขตอำเภอเมืองนะคะแล้วก็ส่งไปรษณีย์นะคะแต่ขออนุญาตบวกค่าส่งเองนะคะค่ะวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อยนะคะ
น้อยครับ
ค่ะค่ะพี่
แล้วก็ตัวจี้ด้วยสวัสดีครับกาเดอร์ขอบคุณครับ
โตจินะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณครู
แต่ถ้ายังไงจริงๆไม่อยากให้สั่งนะครับอยากให้เข้ามาดูที่
อยากให้เข้ามาดูดีกว่า
หลังโควิดหมดก็เจอกันนะครับ
หลังโควิดหมดก็เจอกันนะคะในฐานหมวกตูดง
วันนี้สำหรับหมวกตูดงก็ น่าจะทำเป็นกันแล้ว
น่าจะทำเป็นกันแล้วถ้าทำไม่เป็นมาตันหยงโปค่ะได้ทำเป็นแน่นอนนะจ๊ะ